สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อากาศเย็นมื้อนี้กินน้ำ น้ำหยังวะ
จักน้ำอีหยัง
น้ำ
อยากกินแต่เหิงเลย บ่มีโอกาสพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดให้กินได้
มันไฟกะดับ ว่าสิซื้อมาปั่นน้ำก้อนกัน ว่าสิเอาน้ำก้อนหมุน มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไฟดับปั่นบ่ได้ มีอยู่ดอกเครื่องปั่นเฮาเด้ห้อยไว้
เอ้า อยู่ดีๆ น้ำนมก็หาย
ฮะ
อยู่ดีๆ น้ำนมก็หาย ถ้าเราเป็นน้ำมันกินแต่ละมื้อก็กินแบบนี้ บ่เกี่ยวกันที่บอก เริ่มเมื่อคืน ร้อยหายเมื่อคืนมันสิน แต่พอร้อยจะหาย
เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ มันบ่เห็นเนาะ เอาออกเนาะ
เอาออกอันนั้นมันน่ะ
เดี๋ยว
เผือกผัดอยู่เพื่อน
เดี๋ยวอยู่
ป้าน้ำมันนั่นน่ะ ให้เธออันแสดงเองเลยมื้อนี้ หาเอาลูก
เอ้า
ลูกบ่อยู่ต้นนี้ โอ้ย มันลอยพอแห้งเลย ไปเอาผ้ามาปาด บ่ได้ อากาศแบบนี้พอดีเลย แบบร้อนๆ หนาวๆ ลมมา
เด้อพี่น้อง
น้ำซีโร่ บำรุงเลือดได้อันนี้ น้ำอันนี้
พอเนาะ
พอแล้ว
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ป้าเถอะ เพิ่นได้เฮ็ดให้กินแต่เหิงๆ เลย
โอ้ ตัวนี้แดงครับ ใส่น้ำก้อนนี้ก่อนเด้อ โอ้
อย่าใส่ได้เลยน้ำก้อน พอ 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 พอ
ฮะ
พอ พอ มันเย็นแล้วน้ำก้อน เจาะ เจาะ เจาะแล้วนมน่ะ
เจาะแล้ว
คือบ่เอาอันนี้มากวนนี่ อันนี้มาคนนี่ เป่าลงแน่
เป่าแน่นะ
เป่าเทิงๆ ข่อยบ่ได้เคยกินจักเทื่อ เจ้าได้สูตรมาแต่ไส บ่เฮ้ย ไปลักสูตรไผมา
เขาเฮ็ด เห็นเขาเฮ็ด อ้าว นมไผบ่อยากออก
เป่า ข่อยยังเว้าอยู่ เป่าโลด เป่าหูเทิงอะ
เด้อพี่น้องเด้อ เป่าอันนี้เลยบ่
นั่นดิ น้ำลายเขาเบิด <laughs> แต่เสียงยังตีบัดนี้นะ มันเบิดใส่แล้วลงตัวนั้นเบิดใส่แล้วตัวนี้ได้สะ สาธุ นมหลายแท้อันน่ะ เฮ็ดหวานแล้วเด้อหลานนะ บ่ให้มันกินหลายเด้อ บักเดียวเด้อ บ่สิบ่มันกินน้ำแดงล่ะ อย่าไปเลียได้ ใส่ลูกใส่ มื้อคืนก็บ่ได้นอนมื้อนี้เบิดมื้อเลยบ่ได้นอนโอ้ลูกเอ้ย
พักๆชิเลย
ตีได้ไหม
ข้าวใส่จอกนี้เนาะ
เป็นหยังลูก ว้ายขาอันตันไผดีขาอันตันไผดี นี่หมาน้อยนี่เอ้ยอยู่ในนุ่งเสื้อแขนยาวบ่ได้พี่น้อง ขาบนหนาวอีหลีอะลอมันอ้ำมันบ่มีลมเข้าเลยบรรยากาศพอดีอยู่
อืม
เป็นตาแซ่บแท้เห็นมาดู เห็นบ่แต่เดี๋ยวเอานมลงตีโลดบ่ไปหามาเกียมไว้เห็นบ่นมมันบ่แตกนะ
เอาไว้
ป้าไปสีชมพูบัดนี้พี่น้อง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สีงามตัวนี้เนาะ
สีงามตัวสีขาวนะ ทงผ้าห่มสีดำๆเสียไปซักยังบ่ได้ซัก เอาไปเขาอีพออันนึง
มาอีกนมนะไปยันบ่ว่า
โอ้ยซีมึงก่อนนะนมจะใส่บักลายหนึ่ง
ชิมกันเด้อพี่น้อง
มาขอซิมเลย เขาเอิ้นอีหยังเนี่ย จักอยู่ โอ้ยส้มมาซีมอีนี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันชิมเลยตัวนี้นะ เป็นไง
พอมันหวานแล้ว
มาชิมตัวนี้ก่อน
ตีเห็นร้านใหม่มันหวานโพด คอมันจะขึ้นเดียวนะตีมันจะจอกให้มันใหม่ ตีจะจอกให้ร้านใหม่ไว้ น้ำแข็งอันหนึ่ง พอ
มานมมา
แซ่บไปเลย อีโบละหมักได้แบบนี้ ลอยเดินทะลุ มาลูกเอ้ยเบิ่งเอาอีลอยเขาไปบ่อนนะใช่พี่น้องส้มอัน มุทิตาเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อน้อง มุทิตา มุทิตาเอ้ยไพ่กระดับเสียบน้ำให้ได้นี่ได้ น้ำห้อนเสียบได้บ่วะ
บ่ได้แล้วไฟดับ
ผักเสียบเลยได้ อีพอเสียบกินกาแฟน่ะ ไปลูกปะ ปะมุทิตาเอ้ย
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บอีเลย มุทิตาเอ้ย ลูกอ่ะ
เมื่อน้องก้อนนี่ใส่หมดแล้วนะเฮ้ย
เออแล้วแต่ใส่บ่ลูกก็ใส่ ตึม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 
น้ำก้อนใส่หมดเลยพี่น้อง
ไปให้พ่อทำเด้อั
ต วนี้แล้วนี่นะ
เออเอาตัวร้ายไปให้พ่อ
ตื้มแล้วก็สิตื้มนมตื้มนั่นอีกแล้วบ่
เอาตื่มอีกมาตื่มไปเลยแท้
เอาคะแนนตื้มใส่ถ้าน้ำก้อนมันก็จางแล้วว่ะ
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีลูกสบายดีเนี่ยเด้ยโดยลูกโดยพี่ลูกพี่จะคอบิดลูกปินมาพี่มาปินมาพี่มา สายลูกสายสายสายบ่เห็นกันตั้งเหิงพี่น้องเป็นจั่งใด สิให้โซ่แข้งโซ่ขา โอ้ย อากาศหนาวอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่มักใส่ส่งเสื้อแขนยาว มีแต่เอาผ้าห่มปกส่ำนี้แล้วก็พอ คุณเนี่ย คุณเนี่ย อันตันเถอะเด้ มาหน่อยเอ้ย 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 เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งคักๆ ก่อน ให้เบิ่งคักๆ ก่อน สาย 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 สายลูก สาย สาย เด้ย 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 เออ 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 หัวอยากบิดบิดบ่ หัวน่ะบ่ หือ หือ เอ้ย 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 ถ่ายลูก สบายดีไว้ สบายดี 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 กันเห็นโทรศัพท์แล้วเพิ่นคักแล้ว เพิ่นเคยเอากระเพาะเพิ่นพี่น้อง จื้นจื้นใส่ดูแลนี่ เด้ เด้ เออ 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 โอ้ย ลมนำ โอ้ย โดย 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 สายลูกสาย โดย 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 โดยลูก โดย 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 ฟังบ่ลูกวะ บ่แม่นกล้องหน้า บ่เห็นตัวเองเธอเลยบ่หลิ้นจื้นบ่ได้ เอากล้องหน้าบ่ลูกวะ ผู้พ่อน่ะใส่เอือกๆ นะ กินน้ำหน่อยตี้เฮ้ย กินน้ำหน่อยตี้ กินน้ำหน่อยตี้ ใส่เสื้อแขนยาวอ้ำแล้วเธอบ่มัก
เอา เอา กิน
เออ เออ ถ่ายอยู่นอกน่ะลม หนาวอีหลีอยู่ในเลยพอดีอยู่ อีแม่ อีแม่แล้วสิกินอยู่บ่หวานปานนี้ อ่ะ อ่ะ บรรยากาศหนาวๆ เพิ่นเอาน้ำหวานมาสู่กันกิน อ่ะ อ่ะ เออ เออ อ่ะ มากินนะ เอาให้หลานไหม เอาให้หลานไหม แต่ละของมันนะ อ่ะ ดึง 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 ขึ้นเด้อ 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 ยึกมัน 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 เอา เอา นะ นะ พี่น้องเบิ่งดู บ่เห็นแต่เหิงเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ เยี่ยมยามน้องใหม่พี่น้องเอ้ย ได้ซื้อใหม่ เออ เออ มุทิตา มุทิตาเอ้ย มอง มุทิตาบอก เอาไปให้เขาอยู่พอไป ไฟดับ เบิ่งอันโทรทัศน์อยู่ดีๆ เพราะว่าดับปับเลย ป้าเธอแข่ง แข่งขาไผว่า อเพิดไผว่า อเพิดไผว่า เพิดไผว่า ตุปุกเต็มแล้ว ยังจักหน่อย จักหน่อยจังเปลี่ยน ตึง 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 อากาศเย็นพี่น้อง ใส่แพมเพิร์สนี่เพิ่นทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืนเลย อะตึม ตึม ตึม อะตึม ตึม ตึม เดี๋ยวไปกินน้ำกันเลยพี่น้อง คือสิแซ่บเบิ่งก่อนปะ
มา
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี สบายดีพ่อแม่ แม่กับลูก <laughs> อ้าว
ฮะ มา พี่น้ำมา ตามกัน ตามกันมา ยกจอก ตั้ม มาเลย จากหน่อยลูก แป๊บเดียว ผมในก้น
ยามฮ้อนกินคักเนาะ
บะ โอ้ย อุ้มลูกมากินน้ำก่อน มาลูก มา มา มา
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย อยากกินแต่ดนอยู่
อยากกินแต่อากาศฮ้อนพู้น โอ้ย ว่องก็บ่ได้ใส่ให้ลูก มาลูกมา นี่ลูกนี่ อะตะเอ ตะเอ ตะเอ อะตะเอ ตะเอ โด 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 โด
กินน้ำพี่แน่นอน
นี่ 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 นี่ลูกนี่
ลอย ลอย ลอย
มา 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 เออ มา มา มา
เออ เออ
ตึม ตึม ตึม
มันคืออุ้มท่าเดียวนี่บ่อยู่
มีแต่ท่าเดียวนี่พี่น้อง ท่านี่ท่าเดียว
อ้าว
เบิ่งให้ป้ากินหน่อย
ข้าวเบิดเต้า
เออ เบิดแล้วจ้ะ จะเอ๋
พอ พอ
จะเอ๋ พอ จะเอ๋ จะเอ๋ มาแพงไหม
อ่า
ปกข้างในสิได้เสืออันนี้บ่ได้หนาว จังไหนก็แก่ เบิ่งอีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง
จะจับ
ลา
ลาแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง